สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมมิกกี้นะครับ
กีตาร์นะคะ
เก้าครับ
พวกเราเป็นนักเรียนจาก thunpapolentertianment ค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ตามกระแสเขานิดนึงเขามาแรงเหลือเกินหนังที่มาแรงแห่งปีอ่ะธี่หยด
อุ้ยธี่หยดเหรอ
อุ้ย น่ากลัว
ขนลุกเลยอะ
ไปดูกันมาหรือยังไปดูกันมาหรือยัง
ไปดูมาแล้วค่ะ
ผมดูแล้วครับ
จริงเหรอทั้งสามคนไปดูมาแล้ว
ใช่
ครับ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่อง
ครับผมผมแบบอยากดูมากเลยอะไปดูวันแรกเลย
จริงเรื่องจริงเลย
thunpapolentertianment ของเราอ่ะเป็นโมเดลลิ่งที่ส่งตัวแสดงไป cast ภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะใครใครในนี้ไป casting มา
ใคร มีเหรอมีในนี้ด้วยเหรอ
เราเองกีตาร์เองค่ะ
มีปะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย
กีตาร์ไป cast บทอะไรมาจำได้ไหม
เอ่อวันนั้นไป cast บทแย้มมาค่ะ
แยมที่ที่เขาเป็นผีนะหนอ
ใช่ค่ะ
เขาให้หนูเล่นประมาณไหนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิคร่าวๆ
วันนั้นเหมือนพี่เขาให้เล่นแบบนอนหลับอยู่แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เจอผีแอบส่องอยู่ตรงหน้าต่างอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยแบบตกใจ
มีสกิดมาบอกว่าสามคนนี้ดูภาพยนตร์เรื่องธี่หยดมาแล้วพี่เลยอยากจะถามความคิดเห็นรีวิวอะไรต่างๆให้ฟังหน่อยอ่ะเริ่มจากกีตาร์เลย
ได้ค่ะตอนที่กีตาร์ได้ดูธี่หยดนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วมันสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็หนังมีความแบบน่ากลัวสยองขวัญอยู่ค่ะ
ชอบฉากไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบตอนพี่ณเดชน์ไล่ยิงผีในทุ่งอันนั้นอ่ะเออใช่โคตรสนุกอะตอนนั้นอะค่ะใช่
อุ้ยโอ้อันนั้นนะโอ้โห ใช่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 อันนั้นคือมันมากเฮ้ยสปอยสปอย
ค่ะ มันมาก
สนุกครับถือว่าเป็นหนังที่แบบก็ลุ้นๆหน่อยๆแล้วแบบสยอง <laughs> มันบอกไม่ถูกเจอแบบไส้บ้างแบบอืมประมาณเนี้ย
เห็นว่าเราเป็นคนกลัวผีมาก
อุ้ยใช่หรือ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ใช่
เปล่า
ๆไม่ฉันได้
หรือเปล่
ใช่หรือเปล่า
ฉันได้ยินมาว่าเวลาเข้าห้องน้ำเธอก็มีคนไปนั่งเฝ้าเลย
า ใช่
ไม่นั่นมันตอน
<laughs>
แม่เธอบอกมา
เด็ก
เมื่อวานหรือเปล่าผม
ความรู้สึกหลังจากดูธี่หยดเป็นไงบ้างมิกกี้
ผมรู้สึกว่าคือผมไปดูคนเดียวเลยแล้วก็ใช่ใช่ครับผมคือผมอยาก
จริงเหรอ
เก่งมาก
ดูมากเลยอะผมรู้สึกว่าหนังเขาบิวดีมากคือแบบผมดูแล้วแบบผมลุ้นตามว่าเอ้ยมันเนื้อเรื่องมันจะไปยังไงต่อมันไปอย่างนั้นได้อย่างงู้นได้คือมันไปได้หลายทิศทางเลยครับเดาทางหนังไม่ออกก็คือเขาทำให้ผมแบบโคตรหูตลอดเลยอะ
ถ้าใช้มิกกี้บอกกับคนที่ยังไม่ดูมิกกี้จะแนะนำเขาว่ายังไงก่อนที่ไปดูธี่หยด
อืม โหผมบอกเลยว่าไม่ต้องเตรียมอะไรไปเลยครับเตรียมผ้าไปอันเดียวพอ
เอาไปทำอะไรซับน้ำตา
ปิดหน้าครับ <laughs>
อ๋อ
ตอนตอนไปดูไปดูกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอีกคนคือนั่งนั่งดูอย่างเงี้ยแล้วอะนั่งดูแล้วสะดุ้งแบบโอ้โห
พี่ได้ยินข่าวว่าพวกเราเนี่ยผ่านการ casting ทั้งซีรีส์ภาพยนตร์ละครมาบ้างพี่เลยจะถามเลยว่าก้าวกีตาร์มิกกี้เนี่ยผ่านการ casting งานอะไรมาบ้างแล้วก็เอาที่ล่าสุดก็ได้
ก็ล่าสุดนะครับก็จะเป็นเรื่องเกมรักทรยศครับที่เพิ่ง on air ไปของช่องสามของพี่แอนทองประสม
เรา casting ได้เหรอ
cast ได้ครับแล้วก็ได้เล่นแล้วก็ on air ไปแล้วล่ะครับ
เล่นเป็นใครเราเล่นเป็นใคร
เป็นพี่อนันดาวิงแฮมตอนเด็ก
โอ้โหไม่ธรรมดาตอนไปทำงานเป็นไงบ้าง
ใช่ ตอนไปทำงานรู้สึกว่ากองเขาแบบโอ้โหก็ซีเรียสอยู่ครับ
นี่ก็เห็นว่า cast งานมาแล้วก็มี cast งานได้บ่อยมากล่าสุดหนูไป cast อะไรลูกหนูได้อะไรลูก
เออเล่นละครช่องสามค่ะในวันที่ฝนพร่ำพรายค่ะแล้วก็กีตาร์ได้ cast บทเป็นจีค่ะ
แล้วก็มงลง
แล้วก็มงลงเลย
กำลังถ่ายทำอยู่
กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่ะ โอเคอ่ะคนนี้ล่ะ
ผมก็มีซีรีส์ที่จะรอลงแบบใน วี ที วี ครับแต่ว่ายังเปิดเผยไม่ได้งั้นก็โฆษณาแล้วกันนะครับผมมีเป็นเซเว่นโลตัสแล้วก็เป็นมาม่าอินโดนีเซียครับ
โอ้นี่แสดงว่าเป็นหนุ่มสาย commercial เจ้าพ่อโฆษณาพวกเรากว่าจะมาถึงจุดจุดเนี้ยกว่าจะมาเป็นนักแสดงเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันต้องมันต้องมีอะไรบ้างพอให้เป็นวิทยาทานให้คนเขากำลังรับฟังหน่อย
ใช่ครับ <chuckles>
ก็คือที่ผมไม่ได้อยู่แบบในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงนี่ก็คือผมชอบชอบในการแสดงจากตอนแรกๆที่ผมแบบค่อยๆเข้ามาลองดูอย่างเงี้ยครับแล้วพอมัน ได้เล่นไปสักพักมันรู้สึกว่าเราชอบกับมันอะเรารู้สึกดีในการที่เราได้มาอยู่ในการแสดงเนี่ยครับ
แล้วแล้วเราเข้าวงการได้อายุเท่าไหร่เริ่มต้น
ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับประมาณนั้น
กีตาร์ล่ะ
เอ่อตั้งแต่กีตาร์เด็กๆแล้วค่ะชอบไปแบบชอบไปประกวดชอบ acting ชอบทำงานโรงเรียนค่ะแล้วก็แม่ก็ได้ส่งไปเรียนการแสดงค่ะแล้วรู้สึกว่าตอนที่เรียนการแสดงอะรู้สึกว่ามีความสุขได้เล่นหลายบทบาทแล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองเวลาทำสิ่งนี้ค่ะ
คนสุดท้ายมิกกี้
ผมก็เริ่มจากตอนแรกคือผมเป็นคนขี้อายมากแล้วแม่ก็พาไปเดินแบบเพื่อจะแบบทำให้กล้าขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วก็เริ่มมาก็แม่ก็แบบส่งมาเรียน cast หรืออะไรเงี้ยก็ได้บ้างแล้วก็แบบมาเรื่อยๆถึงตอนนี้ครับผมรู้สึกแบบสนุกที่ได้อยู่จุดนี้มากเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสายงานแสดง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันวันนี้ในเมื่อวันนี้เราเปิดหัวข้อในเรื่องธี่หยดพี่อยากให้น้องๆทั้งสามคนเชิญชวนคนไปสนับสนุนหนังไทยเราหน่อยธี่หยดสำหรับคนที่ยังไม่ดูทำไมต้องดูอ่ะเริ่มจากกีตาร์เลย
สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูธี่หยดนะคะก็กีตาร์แนะนำให้ทุกคนดูเรื่องนี้มากๆเลยค่ะเป็นอีกหนังหนึ่งไทยเอ้ยหนึ่งไทยเอ้ยหนังไทยที่แบบน่าดูมากๆเลยค่ะอย่าลืมไปดูกันนะคะ
ก็เป็นหนังที่รู้สึกมีความสนุกครับ แล้วก็แบบเหมือนจะมีแบบแอบลุ้น แล้วก็มีความสยองสยองหน่อยๆก็สนุกกันจริงๆครับ
ก็คนที่ยังไม่ได้ดูอะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดมากๆครับแบบสนับสนุนหนังของคนไทยเรานะครับถ้าหวังที่ไปดูแบบน่ากลัวอย่างเดียวก็แบบไปดูแบบมันๆเลือดสาดด้วยผมบอกเลยมันแน่นอนครับห้ามพลาดเลย
อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคน
ฝากผลงานดีกว่าทุกคนได้ติดตามผลงานน้องๆทั้งสามคนหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับสำหรับผมนะครับก็จะมีเป็นโปรเจกต์กับ thunpapolentertianment ครับทั้งเป็นศิลปินแล้วก็เรื่องการแสดงด้วยครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ของกีตาร์นะคะก็จะเป็นละครในวันที่ฝนพร่ำไพรของช่องสามค่ะแล้วก็ซีรีส์ค่ะ วี ที วี ค่ะ Knock Knock Boy ค่ะรับบทเป็นลูกพีชค่ะ
ก็ผมจะมีซีรีส์อีกสองเรื่องนะครับน่าจะ on ปลายปีหน้าครับก็ติดตามได้ที่ ไอ จี ผมนะครับ mickey underscore ntn ครับ
T U N T H I T A X P A T C H O T O ค่ะ
K O จุด K A N T A P O N G underscore เก้าครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ thunpapolentertianment ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย